Let go of the riddle, 'cause you'll find life is a riddle that we're not meant to understand.
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARGz กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับรายการรีวิวทีมชาติกันอีกแล้วนะฮะ หลังจากคลิปรีวิวทีมชาติคลิปที่แล้วนะที่ผมได้รีวิวทีมชาติเบลเยียมไปนะฮะ และมาในคลิปนี้เรามารีวิวทีมชาติรัสเซียกันบ้างดีกว่าครับผมสำหรับทีมชาติรัสเซียนี่ก็เพิ่งเจอกับเบลเยียมไปนะฮะ แล้วก็โดนทีมชาติเบลเยียมนี่ถล่มไปสามต่อหนึ่งครับผม เรียกได้ว่าเละครับผม วันนี้เราก็มาดูกันครับว่าทีมชาติรัสเซียทีมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากๆครับที่ได้ส่ง ไอ ดี นี้เข้ามาให้ผมได้รีวิวกันด้วยครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันที่ตัวนักเตะกันดีกว่าครับว่าทีมชาติรัสเซียในคลิปนี้เนี่ยจะมีใครกันบ้างนะฮะ ไปกันเลยครับผมสำหรับแผนแล้วก็หน้าตานักเตะก็ประมาณนี้เลยนะฮะ โดยแผนที่ใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นแผนที่รัสเซียเจอกับเบลเยียมนัดล่าสุดนั่นเองครับผม โดยแผนนี้จะเป็นแผนเออห้าสี่หนึ่งฮะ เป็นแผนที่มีกองหลังกันถึงห้าตัวเลยทีเดียวครับผม ก็เรียกได้ว่าเกมรับนี่แน่นมากนะสำหรับแผนนี้ผม และผมขอพูดถึงการเล่นของทีมนี้กันก่อนนะผม จากที่เล่นมาเลยนะฮะ ความรู้สึกนี่คือ ผมรู้สึกว่านักเตะในทีมนี้มันเป็นอะไรที่แบบช้ามากๆเลยผมช้าทุกการเคลื่อนไหวนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรผม มันอาจจะเป็นเพราะ stat มันน้อยนะ คือแบบจังหวะการพลิกตัวจังหวะการส่งบอลอะไรแบบนี้คือมันช้าไปหมดนะ มันก็อาจเป็นเพราะ stat นักเตะมันน้อยฮะ เวลาแบบนักเตะพลิกตัวแล้วก็ส่งบอลวิ่งอะไรแบบนี้มันเลยช้านะสำหรับความรู้สึกของผมก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนักเตะกันต่อเลยดีกว่าผมสำหรับตัวนักเตะนี่ก็ เรียกได้ว่าชื่อนี่แบบอ่านยากทุกตัวครับผม ผมก็พยายามหาในเน็ตมานะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าผมสำหรับกองหน้าตัวนี้จะใช้เป็นเอ่อฟิโอดอร์สโมลอฟครับตัวนี้นะ เป็นกองหน้าที่ ตอนเล่นจริงๆนี่ก็เฉยๆครับผม stat มันน้อยนะฮะ แต่ว่าถ้าดูจาก stat แล้วเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วเลยนะตัวนี้ครับดูฮะ speed ต้น เก้าสิบสอง ความเร็ว แปดสิบแปด นะ แล้วก็การจบสกอร์ที่เยอะครับผมสำหรับฟิโอดอร์สโมลอฟนะฮะ ต่อมาเป็นตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาผมโดยสองตำแหน่งนี้เนี่ยจะใช้เป็นเอ่อเดนิสเชอริเชฟแล้วก็เดมิทรีโปลอสนะสองตัวนี้ฮะสำหรับเดนิสเชอริเชฟนี่ก็เคยเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดด้วยนะฮะสำหรับ stat ของสองตัวนี้ก็ถือว่ากลางๆค่อนไปทางต่ำทั้งคู่ฮะแต่ว่าสำหรับดิมิทรีโปลอสนี่ก็มีดีหน่อยในเรื่องของความเร็วครับผมที่มีถึง แปดสิบห้า นะฮะก็ถือว่าความเร็วดีครับผมสำหรับโปลอสนะส่วนเชลิเชฟนี่ก็กลางๆครับผมส่วนต่อมาผมเป็นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะฮะเป็นโกโลวินครับตัวนี้ในตำแหน่งนี้นะโกโลวินก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นดีครับผมผมว่ามันดูดีสุดในทีมแล้วครับผมจากที่เล่นมานะ ก็ stat ก็ประมาณนี้ฮะจะเด่นในเรื่องของความอึดแล้วก็การเลี้ยงบอลครับผมสำหรับโกโลวินตัวนี้นะฮะสำหรับตำแหน่งกลางรับครับผมจะใช้เป็นเออดาเลียคุชยาเอฟฮะตัวนี้ฮะชื่ออ่านยากจริงๆครับผมนี่ครับผม stat ก็ประมาณนี้เลยนะก็ไม่ค่อยมีอะไรเด่นเท่าไหร่ผมสำหรับตัวนี้ในการเล่นกลางรับนะฮะส่วนตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาสองตัวครับผมจะใช้เป็นเออเชนิคอฟแล้วก็สมอนิคอฟครับสองตัวนี้นะ สำหรับสมอนิคอฟนี่ผมต้องขอบอกว่าเป็นนักเตะที่ เล่นดีใช้ได้นะฮะคือมันเป็นแบ็คที่ดีเลยแหละครับดูครับผมความอึด เก้าสิบห้า นะ speed ต้นก็มีความเร็วก็มีครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผมสำหรับสมอนิคอฟนะส่วนเออเชนิคอฟนี่ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผมดูจาก stat นั้นแล้วก็จากที่ลองเล่นมานะผมว่ามันเป็นแบบยังไงไม่รู้ว่ะมันคือมันไม่เก่งอะครับผมขอนิยามแค่นี้แล้วกัน <laughs> สำหรับเชนิคอฟนะฮะส่วนตำแหน่ง ซี บี สาม ตัวครับผมก็จะมีเออวาซินมาริโอเฟอร์นันเดสแล้วก็จอร์จี้ชิคิยาครับสามตัวนี้นะ มาดูกันที่มาริโอเฟอร์นันเดสกันก่อนครับตัวนี้ตัวนี้ stat จริงๆมันเล่นเป็นแบ็คขวานะฮะแต่ว่าผมจับมาเล่นเป็น ซี บี เลยฮะเพราะว่า ความสูงมันเยอะดีครับผมนะครับสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะแล้วเวลาเอาไว้เล่นแบ็คนี่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆครับผมมันตัวใหญ่แล้วมันดูช้าๆนะผมก็เลยเอามาเล่นเป็นเอ่อ ซี บี ซะเลยครับผมตอนเล่นก็ถือว่าทำได้ดีครับผมสำหรับตัวนี้นะในการเล่น ซี บี ฮะส่วนวาซินกับชิคิยานี่ตอนเล่นผมก็รู้สึกเฉยๆอีกแล้วครับคือ stat มันไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะแล้วตอนเล่นนี่ก็ไม่ค่อยจัดดีเท่าไหร่ครับผมส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูนี่ใช้เป็นเอ่ออาคินฟีเยฟครับตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็นผู้รักษาประตูที่มีชื่อเสียงพอสมควรเลยนะฮะส่วน stat ก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับอาคินฟีเยฟนะฮะส่วนตัวสำรองก็ประมาณนี้เลยครับผมก็จะมีเอ่อไดยูบ้านะเป็นตัวสำรองกองหน้าครับผมแล้วก็มีซาโกเยฟกับอิโลคินครับผมในตำแหน่งสำรอง ซี เอ็ม ฮะส่วนตำแหน่งปีกขวาตัวสำรองนี่จะเป็นเซเมดอฟครับผมตัวนี้นะแล้วก็ตัวสำรองตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ก็จะมีซอฟนินเดนิซอฟแล้วก็คุชชาคอฟครับผมสามตัวนี้นะฮะส่วนปาเดลี่นี่ไม่เกี่ยวผมเป็นนักเตะอิตาลีครับผมตัวนี้โอเคผมสำหรับนักเตะก็ประมาณนี้เลยฮะส่วนมูลค่าทีมนี่ก็หกสิบล้านครับผมถือว่าน้อยมากๆเลยนะ ก็นักเตะมันราคาถูกครับผมส่วนค่า เอ พี นี่ก็มีแค่เจ็ดสิบเอ็ดเท่านั้นเองครับผมโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่แท็กติกทีมกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับแท็กติกทีมนี่ก็จะใช้เป็นเอ่อแท็กติกรัสเซียผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับแท็กติกทีมรัสเซียนะฮะ ส่วนแท็กติกนักเตะ ก็ประมาณนี้ครับผม ใช้ตามนี้เลยฮะโอเคครับผมสำหรับนักเตะแผนแล้วก็แท็กติกก็ประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ไฮไลท์กันดีกว่าผมว่าฟูลทีมรัสเซียปี สองพันสิบแปดบวกห้านี่จะเป็นยังไงครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมไปกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่จังหวะแรกกันเลยครับคุณผู้ชมจังหวะนี้โกโลวินเลี้ยงขึ้นมาแล้วยังเลี้ยงอยู่ครับจังหวะนี้เห็นเพื่อนหรือเปล่ามองไม่เห็นเหรอแล้วส่งมาที่ใครไม่รู้ครับคุชชาเอฟยิงโอ้โห ยิงออกไปไหนวะนั้นแล้วกูจะพูดเนอร์ทำไมวะเนี่ยทุย โอเคครับผมหมดปกติครับเชอรี่เชฟครับจังหวะนี้เลี้ยงขึ้นมาครับเชอรี่เชฟเลี้ยงขึ้นมาเหมือนจะไม่ได้แต่ยังจิ้มบอลมาได้แล้วแล้วไปต่อเลยครับผมเชอรี่เชฟเชอรี่เชฟเห็นเพื่อนหรือเปล่ามองหาเพื่อนครับเชอรี่เชฟหลบมาแล้วเปิดไหมตบเข้ามาเป็นสโมลอฟผมยิงเข้าไปครับลูกนี้สำหรับเชอรี่เชฟนี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เด่นอีกตัวหนึ่งครับผมในทีมชาติรัสเซียนะฮะทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมในชุดนี้เลยครับผมดูจากลูกที่แล้วผมที่เลี้ยงมาจากครึ่งสนามแล้วก็ ตบเข้ากลางมาให้สโมลอฟยิงเข้าไปนะฮะแล้วจังหวะนี้ไม่แล้วผมเชอรี่เชฟดูครับโอ้โหจังหวะนี้โดนฟานไดมาเบียดไว้ก่อนนะไม่นั้นนี่หลุดไปแล้วฮะ <laughs> ก็เกือบได้ประตูที่สองครับผม แล้วจังหวะนี้โกโลวินจะ ยิงฟรีคิกครับผมโกโลวินครับเล็งแล้วครับจังหวะนี้โกโลวินยังไงโกโลวินเปิดไปไม่ใช่ดิยิงไปโอ้โหติดกำแพงแล้วแต่ว่ายังได้บอลครับโกโลวินโกโลวินยังไงโกโลวิน จะพยายามจะเอาบอลมาเล่นอีกแต่ก็ไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้เขาได้ทุ่มครับ อยู่ฝั่งเราด้วยนะแล้วเขายังไงเล่นอยู่ทางฝั่งซ้ายครับแล้วเป็นเอ่อคุชาเอฟผมจิ้มบอลแล้วแต่บอลยังไม่ออกครับแล้วเราจะสวนทันทีหรือเปล่าจังหวะนี้แต่ว่ากลายเป็นว่าบอลมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมั่วไปหมดแล้วครับ <laughs> แล้วจังหวะนี้เชอรีเชฟครับผม ส่งมาที่สโมลอฟสโมลอฟส่งมาที่โปลอสครับโปลอสกระชากมาเลยครับจังหวะนี้โปลอสวิ่งขึ้นมาครับ ยังไงครับโปลอสหลบตัดในตัดเข้าในมาเชอรีเชฟเชอรีเชฟหลบมาแล้วเชอรีเชฟยิงโอ้โห เล่นเยอะไปหน่อยครับผม <laughs> คือแบบหาจังหวะยิงไม่ได้ฮะแล้วมันแบบมันเล่นเยอะด้วยครับผมเมื่อกี้เลยแบบ ยิงแบบอย่างนั้นครับผมยิงแป๊กๆนะ แล้วจังหวะนี้เปิดมุมเข้ามาก็เป็นเขาครับผมที่ได้บอลแล้วแต่ว่าเราเก็บบอลได้ครับจังหวะนี้โปลอสโปลอสเปิดเข้าไปอีกรอบนึงครับโปลอส วาซินจะโหม่งก็โหม่งไม่โดนนะผมโหม่งโดนแต่ครับแต่ว่าโหม่งไม่เต็มหัวครับผมโหม่งไปปลายนะ แล้วเราอีกแล้วครับจังหวะนี้คุชชาเอฟครับ คุชชาเอฟเลี้ยงขึ้นมาทางฝั่งขวาดึงบอลรอเพื่อนครับแล้วส่งมาที่เชอรีเชฟอีกแล้วครับเชอรีเชฟปั่นลูกนี้โอ้โห ติดบล็อกครับผม แล้วจังหวะนี้ ใครวะเนี่ยเชนีคอฟหรือเปล่าผมจะเปิดมุมเข้ามานะ เปิดเข้ามาลูกนี้ ไม่ได้โหม่งอีกแล้วครับผมเปิดมุมไม่ได้ลุ้นสักลูกเลยนะ <laughs> ทีมนี้ครับผม แล้วเขาจะสวนครับจังหวะนี้ เป็นใครไม่รู้ครับแล้วเขา ส่งต่อมาให้ไวนาดุมครับไวนาดุมหลบมาแล้ว หมดครึ่งแรกไปก่อนครับเมื่อกี้ไม่งั้นนี่เกือบโดนนะ แล้วโปลอสพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้โปลอสไปเองครับจังหวะนี้โปลอสหลบมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบไปนิดเดียวครับคุณผู้ชม เกือบแล้วครับ แล้วตัดมาที่เขาบุกอีกแล้วครับ แล้วจังหวะนี้วาซินตัดบอลมาได้ผมแล้วส่งมาที่เชอรีเชฟครับเซอร์อะไรล่ะเชอรีเชฟส่งมาที่สโมลอฟสโมลอฟแทงต่อมาที่โกโลวินครับโกโลวินมาทางฝั่งซ้ายกระชากขึ้นมาครับโกโลวินแต่เพื่อนไปไหนจังหวะนี้แล้วเลี้ยงเข้ามาเองแล้วผมมองหาเพื่อนไม่เจอแล้วสโมลอฟสโมลอฟ ยิงไปติดกองหลังแต่เชอรีเชฟยังมาเก็บลูกนี้ไว้ได้ผมแล้วก็โหม่งเข้าไปครับ ก็นำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับผม ก็เนี่ยครับผม เชอรีเชฟนี่เด่นรองๆกับโกโลวินเลยครับผมในเกมนะฮะ และจังหวะนี้สเมเอ้ยเชนีคอฟครับผม พาบอลขึ้นมาดึงบอลไว้ครับส่งมาที่โกโลวินโกโลวินยังไงแทงต่อคืนมาที่เชนีคอฟครับ เชนีคอฟ ยังเลี้ยงบอลอยู่ทางฝั่งซ้ายครับแล้วส่งเข้ามาที่โกโลวินครับโกโลวินหลบมาครับจังหวะนี้โกโลวินยังไงตบเข้ามาครับโกโลวินแต่ไม่ผ่านเอ่อกองหลังครับแต่ว่ายังได้บอลแล้วยิงเองลูกนี้โอ้โห ไปติดผู้รักษาประตูนะครับผมแต่ว่ายังได้บอลแล้วซ้ำเข้าไปก็ล้ำหน้าครับลูกนี้โอ้โหเกือบได้อีกแล้วครับ แล้วจังหวะนี้เกมต่อมาผมสโมลอฟ ยังไงสโมลอฟ เนียขึ้นมาแล้วดึงรอเพื่อนยังไงหมุนม้วนมาลูกนี้เชอริเชฟจะไปอบอลก็ไม่ถึงครับ คุชชาเอฟส่งคืนมาที่เฟอร์นันเดสครับ คุชชาเอฟส่งมาที่สโมลอฟอีกครั้งหนึ่งครับผมสโมลอฟเห็นเพื่อนวิ่งหรือเปล่าส่งต่อไปเชอริเชฟเชอริเชฟโอ้โหโกลวินลูกนี้หลุดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับผมแล้วยิงเข้าไปเลยฮะกองหลังเขาประกบยังไงวะน่ะ <laughs> ปล่อยให้โกลวินของเราหลุดไปเฉยเลยครับผมก็เรียบร้อยครับลูกนี้หนึ่งต่อศูนย์ครับ เชอริเชฟได้บอลอีกแล้วครับจังหวะนี้แทงต่อมาที่สโมลอฟสโมลอฟแทงต่อมาที่เชนีคอฟครับ เชนีคอฟกระชากขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับมองหาเพื่อนครับจะเปิดหรือเปล่าเชนีคอฟไม่เปิดครับส่งขึ้นมาที่สโมลอฟสโมลอฟ ยิงอะไรของมันวะน่ะ <laughs> แล้วจังหวะนี้คุชาเอฟแทงมาให้โปลอสครับ โปลอสพาบอลขึ้นมาทางฝั่งขวาครับจังหวะนี้โปลอส หลบมาครับโปลอสยังไงโปลอสหลบอีกหนึ่งครับโปลอสยิงเองครับลูกนี้โอ้โห ยิงไปติดผู้รักษาประตูนะฮะ บอลมันไม่หนีด้วยครับผมก็ไปตรงตัวฮะ แล้วจังหวะนี้เขาจะสวนหรือเปล่าน่าจะใช่ครับผม เป็นเอ่อวิเอล่าครับผมจังหวะนี้ส่งมาที่คูตินโญ่ครับคูตินโญ่ส่งมาที่เนมาครับ เนมาจะตักให้เพื่อนแต่เป็นกองหลังเราสกัดไว้ได้แต่เขายังได้บอลอยู่ครับผม แล้วเป็นเอ่อคริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้หลุดมาครับคริสเตียโนคริสเตียโน จังหวะนี้ประตูเซฟไปได้แต่ว่าเกือบโดนอีกลูกหนึ่งครับผมดีที่มีตัวซ้อนกองหลังของเรามา สกัดบอลไว้ทันนะครับผมเกือบโดนไปแล้วฮะโอ้โหเซฟได้เฉยครับผมประตูเมื่อกี้นะ แล้วจังหวะนี้บอลออกข้างไปครับผม โบลอสทุ่มมาให้เชนิคอฟครับเชนิคอฟส่งมาที่โอ้โหกลายเป็นส่งบอลให้เขาเฉยเลยครับผมจังหวะนี้นะ แล้วเขายิงลูกนี้โอ้โหเขารีบไปหน่อยครับผม <laughs> โดนกองหลังเราเข้าไปกดดันนะฮะแล้วแบบยิงไปเลยครับ แล้วลูกนี้อะไรของกองหลังเราวะ <laughs> แต่ว่ายังดีผมที่ยังจิ้มบอลมาได้ครับแล้วโกโลวินครับจังหวะนี้แทงต่อมาที่สโมลอฟครับสโมลอฟสโมลอฟหลบมาแล้วกระชากเลยครับจังหวะนี้สโมลอฟ ยังไงสโมลอฟยิง โอ้โหสโมลอฟ ยิงออกอีกแล้วครับผม <laughs> เนี่ยผม นักเตะกองหน้ามันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ <laughs> จังหวะจะได้ประตูมันเยอะอยู่ฮะแต่ว่ามันยิงไม่คมเองครับผมแล้วสโมลอฟเปิดเข้ามาจังหวะนี้เชอริเชฟไม่ใช่ครับผมคุชชาเอฟครับผมไม่ใช่เชอริเชฟนะโหม่งเข้าไปครับผมคุชชาเอฟลูกนี้ ชื่อมันเหมือนกันชิบหายเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เชฟเชฟเอฟเอฟนะฮะ ก็พากมั่วไปนิดนึงครับผมในเกมนี้นะ <laughs> แล้วจังหวะนี้ยูบ้าครับผมเปลี่ยนตัวลงมาแล้วส่งมาให้โซบินโซบินโอ้โหโซบิน ลูกนี้เป็นตัวสำรองทั้งคู่ครับผมเป็นยูบ้าส่งให้โซบินครับผมไม่ใช่ดิโซบินดิอะไรล่ะโซบนินครับผมปั่นเข้าไปลูกนี้อย่างสวยนะ ก็เป็นประตูที่เป็นการทำเกมจากตัวสำรองทั้งคู่ครับ ในจังหวะนี้ ชื่ออะไรไม่รู้ครับผมขอไม่พลาดแล้วกันแล้วส่งต่อมาที่ซอฟนินครับซอฟนินยิงลูกนี้โอ้โหหักข้อเยอะไปนิดนึงครับ หลุดออกหลังไปเลย แล้วเขาสาดยาวขึ้นมาลูกนี้ครับผมเฟอร์นันเดสโหม่งไม่ได้ครับลูกนี้ แล้วโหม่งขึ้นมาครับผมซอฟนินจิ้มบอลมาซอฟนินซอฟนินส่งมาที่ใครไม่รู้อีกแล้วครับจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> โอ้โหซอฟนินครับจังหวะนี้ซอฟนินแทงมาให้เอ่อดิยูบ้าครับยูบ้ายิงลูกนี้โอ้โห ติดเซฟเฉยเลยครับผม กะเน้นๆแล้วนะหักข้อเน้นๆแล้วฮะ แต่ว่าโดนเซฟเฉยครับแล้วจังหวะนี้หรือซาเกฟหรือเปล่าผมถ้าอ่านไม่ผิดนะยิงออกไปเลยครับลูกนี้ <laughs> แล้วผู้รักษาประตูเขาส่งมาแล้วจังหวะนี้ยูบ้าตัดบอลไว้ได้ครับแล้วยูบ้ายิงโอ้โหติดเซฟอีกแล้วยูบ้า ยิงหักข้อแบบนี้สองลูกแล้วยิงไม่เข้าครับผมสองลูกเลยนะ แล้วโปลอสทุ่มมาผมเหมือนจะเป็นจังหวะสุดท้ายเลยด้วยครับเชนิคอฟส่งเข้ามา เอ่อเก็บเก็บอะไรไม่รู้ครับผมจิ้มบอลออกหลังไปเลยครับแล้วหมดเวลาหรือเปล่าครับจังหวะนี้หมดเวลาไปเลยครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับฟูลทีมรัสเซียปี สองพันสิบแปด บวก ห้า นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับผมถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง ARG แล้วก็แฟนเพจ ARG ใน Facebook กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำเป็นฟูลทีมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปอ่านแล้วก็พยายามทำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันฮะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ